อาสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะมื้อนี้อยู่โคกหนองนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะวันหยุดนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับได้ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับได้ขยายไว้เป็นหลายรุ่นหลายชุดอยู่นะครับเพราะว่า ได้เอาไปสีดใส่เขาอยู่หน้านะครับเพราะว่า ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับก็เลยขยายไว้เรื่อยๆ นะครับเพื่อเอาไปสีดเขานอกจากสีดเขาจะยังได้สีด ผักสีดหญ้าไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จะได้สีดผักสีดหญ้าไปน้ำนะครับก็เลยขยายไว้นะครับ บางเทื่อคนใจชาวทุ่งบ่ได้มากก็ให้ ยายแก้วเราขยายไว้ถาเนาะสอนวิธีขยายให้แล้วว่าเถอะยายแก้วขยายถา นะครับนี่ ตัวนี้นะครับคนใจชาวทุ่งขยายเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเนี่ยคันนี้ก็ได้ประมาณสิบห้ามือสิบหกมือเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะแดงงามพี่น้องส่วนตัวนี้ขยายได้โดนแล้วนะครับ เป็นเดือนแล้วใส่เป็นหัวเสือได้แล้วพร้อมใส่นะครับพี่น้องตัวนี้ กับตัวนี้นี่ขยายพร้อมกันนะครับนี่นี่ขวดนี่ นี่นี่ขยายพร้อมกันตอนขวัญใจชาวทุ่งออกมาข้าวกวนนะครับ ให้ยายแก้วขยายพี่น้องบ้านี่ <laughs> ให้ยายแก้วขยายนี่นะครับจากขวดเขียวๆมานี่ แล้วก็ไปหั่นอ่าตัวนี้เพิ่งขยายได้สองสามหมื่นนี่ครับพี่น้อง ขยายได้สองสามหมื่นนะครับอ่ะ ต้องรอรุ่นนะครับว่าจะแดงหรือบ่แดงเนาะนะครับอ่าเบิ่งเพิ่นใส่ยายแก้วใส่สังเกตว่ายายแก้วใส่เสื้อน้อยหน่อยพี่น้องนะครับ ประหยัดเสื้อบอกให้จะได้ให้เพิ่นว่าเดี๋ยวมันจะขยายเองว่าซั่นเด้เพิ่นว่าอ่ะก็คงจะแม่นเนาะ เพราะว่าที่เพิ่นขยายมานี่ก็รู้สึกว่าแดงดีนะครับพี่น้องเนี่ย นะครับเพิ่นใส่เสื้อบ่หลายปานใดเนาะนี่ แต่ว่าขวดนี่บัดนี้ให้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ขวดนี่พิเศษยายแก้วว่า พิเศษจะได้ติ มันมีไข่หน่วยหนึงอยู่พี่น้องที่มันเน่านะครับ มันสิเก็บไว้โดนเบิ่งจะได้บ่จักมันเน่าพี่น้องครับ เพิ่นเลยว่าอันไข่เน่าเฮ็ดได้อยู่บ่ซั่นซะทุ่งก็ว่าเฮ็ดได้อยู่ ไข่หน่วยหนึงต่อกระติกหนึงเด้อซั่นนะครับเพิ่นก็เลยเอาไข่เน่าลงใส่นี่จนเบิดพี่น้องนะครับก็เลยมีน้ำปลาชูรสน้ำแน่เนาะ บอกว่ามันบ่แดงพี่น้องไข่เน่ากลายเป็นสีเขียวบัด ยายแก้วว่าใส่ได้บ่ซั่นเอ้ากะที่จริงค่ะถ้าเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวหรือ green sulfur bacteria แบคทีเรียแบบบ่สะสมกำมะถันนะครับพี่น้องก็ใส่ได้คือกันนะครับ คุณสมบัติก็คือกันกับซุ้มแดงๆนั่นแหละเนาะส่วนซุ้มนี่ผัด เฮ็ดจากไข่ปกติแดงอยู่นะครับพี่น้องแดงอยู่นี่ ที่จังสีนะครับนี่ บางอันก็สีน้ำตาลเนาะอ่ะมันก็ หลากหลายสีแต่ขอให้อยู่ในโทนสีแดงพี่น้องเป็นอันใส่ได้นะครับนี่ นี่แก้วเราขยายไว้นะครับเอาก็ถือว่าฝีมืออยู่แต่ที่ยอมรับฝีมือก็คือตัวนี้เนาะคนใจชาวทุ่งเฮ็ดนี่แทบจะบ่เขียวเลยนะครับพี่น้อง อยากได้สีเขียวแต่ว่าหากบ่เขียวนะครับพยายามเฮ็ดอยู่สุดท้ายเขียวไปเขียวมากกระแดงอันนี้ที่แรกส่งสีแดงยายแก้วว่า ต่อไปต่อมาเลยเขียวนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้ประมาณ เกือบสองสัปดาห์นะได้สิบสาม สิบสี่มื้อนะครับหลังจากขวัญใจชาวทุ่งขยายตัวนี้ได้ มือหนึ่งสองมือแล้วก็กลับบ้านไปนะครับต่อมายายแก้วก็มาขยายชุดนี้นะครับ ชุดนี้แล้วก็ต่อมาก็ขยายชุดนั่นเนาะนะครับปรากฏว่าไปได้สีเขียวพี่น้องนะครับมีหลายท่านนะครับที่บอกมาว่าข่อยเฮ็ดแรกๆเป็นสีเขียวเลยนะครับส่วนมือใหม่ทั้งหลายส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว ก็บ่ฮู้เป็นน้ำหยังเนาะขวัญใจชาวทุ่งพยายามเฮ็ดก็บ่ได้สีเขียว ยายแก้วมือใหม่ก็ได้สีเขียวแสดงว่านี่ต้อง ต้องเรียนรู้จากเขียวไปก่อนว่าเถอะขันประถมว่าเถอะ ขันมัธยมก็สีแดงอ่อนๆขันมหาลัยก็แดงเข้ม <laughs> สีเขียวในขันประถมหรืออนุบาล อ่ะนะครับใส่ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ว่าเขียวว่าแดงนะครับขอให้เป็น เชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเขา มีคุณสมบัติกับบอกกันไปทุกคลิปเนาะอะโซโตแบคเตอร์นะครับตึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในดินเฮ็ดให้ดินมีไนโตรเจนเฮ็ดให้พืชได้รับไนโตรเจนนะพี่น้องเนาะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เดี๋ยวคนจะเช่าทุ่งพับไปเบิ้งเขานะครับที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง อันนี้นะครับคือปลาเขาที่ยายแก้วได้ ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็รู้สึกว่า ก็งามตามสมควรนะครับ ประกอบกับหว่านปุ๋ย เคมีเสริมๆไปในนิดๆหน่อยๆนะครับ หน้าหกไร่เบิดปุ๋ยสามกระสอบ ก็สิว่าไปแล้วก็ซ้ำใส่สุรสเนี่ยแล้วเนาะแต่เป็นเน้นหนักตรงที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแก้วฉีดไปสามรอบแล้วนะครับพี่น้อง นะครับฉีดไปสามรอบแล้วนะครับก็เขาก็งามอยู่ นะครับเดี๋ยวให้นี่ก็คือกัน ให้นี่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหลังจากโลกหญ้าสามเรียบร้อยแล้วครับ จุลินทรีย์ต่ำเข้าไป นี่นะครับ อ่ะงามอยู่นี่พี่น้องเฮ็ดใส่มึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับหน้าเขาลองเบิ่งเนาะ นะครับ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับพี่น้อง ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเสริมกันพี่น้องนะครับเสริมการนำปุ๋ยไปใส่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น คือขวัญใจชาวทุ่งเคยบอกกันแหละนะครับ มันจะไปย่อยสลายปุ๋ยปลดปล่อยปุ๋ยออกมาเฮ็ดให้ดิน ลดการตึงปุ๋ยไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับ นะครับจากการที่เบิ่งว่าแทบจะบ่เป็นเขานะครับมันห่าง นะครับสุดท้ายมันก็แตกก่อก่อใหญ่เนาะ อาที่ผู้ใดว่าผู้ใดมาเห็นก็ ไถดำไม้โลดไถวานไม้โลดนะเดี๋ยวนี้นะครับ ปากบ่ออกแล้วสันว่าเห็นฝีมือยายแก้วโอ้ยยอมรับยายนี่เฮ็ดหน้าสันเด้ อ่ะยอมรับเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขามีของดีใส่เด้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่แหละครับนี่นะครับ นี่คือไฮนี่นะครับนี่ นะครับที่แรกห้างคือหัวพี่หลอกนี่เนาะ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นเหตุสังเกตได้ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆให้จังพอกันมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งแล้วก็ฝากช่องยายแก้วเอ่อแฟมิลี่น้ำเด้อพี่น้องเนาะ นะครับเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นประจำอยู่โคกหนองนานะครับ ขุดหันขุดนี่ปลูกหันปลูกนี่งานหลักเพิ่นก็คือโลกหญ้าเขาเนาะพี่น้องเนาะ โลกหญ้าเขาแล้วก็หว่านปุ๋ยเมื่อไหร่ได้ยินว่าสิ ห้อยห้อยปุ๋ยอีกจักหน่อยต่อสันว่าหลังจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่ำไปแล้ว สิอ้อยๆปุ๋ยน้ำหลังเพื่อให้ขึ้นดีกว่าสันอ่ะนะครับพี่น้องมาเอากำลังใจซอยยายแก้วนะสำหรับขวัญใจชาวทุ่งนะครับก็ตอนแรงๆก็คงจะได้กลับเนาะมื้ออื่นเช้าเฮ็ดงานคือเก่านะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้สบายดีครับ